ผมมีแอปหนึ่งจะมาแนะนำนะครับผมเป็นแอป ugphone นะครับผมเอาไว้สำหรับบอทเกมนะครับผมก็คือสามารถเล่นเกมได้หลายเกมโดยการที่เราโหลด จาก App Store หรือ Play Store นะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตเชื่อมจากในคอมละกันครับเพื่อที่จะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับผมพอเราอ่าเดี๋ยวผมเริ่มจากขั้นตอนแรกเลยครับเขียนว่า ugphone มันก็จะเข้ามาที่หน้า Login นะครับผมแล้วก็เข้ามาหน้าตรงนี้นะครับ คุณสามารถเลือกได้ สาม อย่างคือเชื่อมต่อด้วย Gmail Google นะครับแล้วก็ ไอ ดี Apple แล้วก็ Facebook ส่วนตัวผมอะเชื่อมต่อ Facebook ไว้อยู่ นี่นะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมกับมือถือได้นะครับ สามารถโหลดจาก App Store Play Store ได้เลยนะครับผมตรงนี้ วิธีการเช่าการซื้อนะครับผม เข้าไปที่ด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีบอกว่า ยู วี ไอ พี แล้วก็ จี วี ไอ พี ซึ่ง สอง แพ็คเนี้ยราคามันจะไม่เท่ากันนะครับ ต้องบอกก่อนเพราะว่า หนึ่ง ความแรงดูจากด้านบนนี้อ่านด้านบนนี้นะครับ ตรงนี้อ่านให้ผมให้ดูแพ็คแรกก่อน สาม core แล้วก็ Android สิบ นะครับผมแล้วก็ไอเนี้ยมาแรมสามซึ่งถ้าเราซื้อแพ็คเนี้ยมันจะไม่ได้เร็วมากอยู่แล้วครับ เพราะว่าต้องทำใจนะครับ เราเอาไว้บอทเกมไม่ได้เอาไว้เล่นแบบเล่นจริง ๆ จังๆนะครับ ส่วนตรงเนี้ยมันก็จะช่วยให้ให้แบบมันเร็วขึ้นมาหน่อยก็รู้สึกแบบว่า สบายใจก็ ไม่แบบไม่แหลกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันใช้ได้ครับ ก็ถ้าแนะนำผมก็แนะนำแค่แพ็คแรกพอแล้วครับ ตรงเนี้ย มันอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ก็คือผมตีเป็นเงินไทย เนี่ยเดี๋ยวผมกดเครื่องคิดเลขให้ดูเลย เก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์เงินไทยก็คูณประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า นั้นผมขอเขียนไปสามสิบห้าเลย มันก็เฉลี่ยประมาณสามผมตีไปสามร้อยห้าสิบนะกลมๆก็คือต่อหนึ่งเดือนซึ่งมันคุ้มค่าตรงที่โทรศัพท์เราไม่ร้อนไม่พังไม่พังเร็วก็คือแบบไม่ระเบิดตู้มาครับเพราะว่าการที่แบบเราเล่นเกมที่มันต้องใช้เวลาบดอะถ้าเกิดเราวางทิ้งไว้อะประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงเครื่องเราจะร้อนมากผมบอกเลยยิ่งเป็นในพวก iPhone iPhone Beta แบตเนี่ยไหลแบบหวบหวบหวบแน่นอนครับผมตรงเนี้ย อ่ะเดี๋ยวผมลองกดซื้อให้ดูแต่ว่านี้ผมไม่ซื้อนะเพราะว่าผมกดซื้อไปแล้ว กดจ่าย เนี่ยเนี่ยตีไปประมาณสามร้อยสี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบสองประมาณเนี้ย อันนี้ผมซื้อไปแล้วผมก็เลยไม่กดเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปไปในเกมให้ดู เนี่ย พอเราเช่าแล้วไหมใช่ไหมครับ เราก็จะ เข้ามาตรงที่อุปกรณ์ได้เลยซึ่ง พอเราเข้ามาหน้าแรกอ่ะมันจะมีให้เราเลือก เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบออกข้างบนก่อนดีกว่า อ่าเริ่มใหม่ อ่าโอเค รอสักครู่นะครับอ่านี่ก็จะประมาณนี้ครับคือหน้าตาหน้าตาแรกอ่ะมันจะเป็นประมาณเนี้ยเราสามารถคลิกที่ Google Play คลิกไปเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะต้องไปใส่ ไอ ดี ของเราครับแล้วก็มาโหลดแอปโยอ่าสมมตินะผมเล่น Yulgang ซึ่งถ้าใครแบบเล่นเกมอื่นอ่ะ ก็สามารถทำได้แต่เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูสมมติอ่ะอันนี้ผมเข้าไปติดตั้งแบบใส่ ไอ ดี ของผมส่วนตัวอันนี้เรียบร้อยแล้วผมก็โหลด Yulgang มาแล้วก็ผมก็แค่เข้าไป ตรงนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะครับ เพราะว่ามันดังมาก โอเค ปิดเรียบร้อยแล้ว เนี่ย ตอนเนี้ยคือเราเช่าจอเขาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าผมมาทำการจ่ายไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งทีเนี้ยเราสามารถแบบ ไปบอทเก็บเลเวล คือแบบปล่อยทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือปล่อยไปได้ สามสิบ วันนะครับ เพราะว่าผมมาซื้อแพ็คสามสิบ บาท ไอ้เนี่ยเราก็บอท บอทไปโดยที่เราสามารถปิดคอม หรือปิดมือถือ อย่าง อย่างมือถืออะ เราก็สามารถเชื่อมได้ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดู เนี่ย ของมือถือก็จะหน้าตาประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมเข้าให้ดู นี่นะครับ เนี่ยของมือถือ เนี่ยเหมือนกับที่จอเลยเนี่ยที่ผมขึ้นแสดงอยู่ด้านบน ซึ่งเราอะไม่ต้องเฝ้าก็ได้ เราอะสามารถกดออกได้เลย พอเรากดออกไปปุ๊บ เราสามารถแบบเอาไปทำอย่างอื่นดูหนังฟังเพลง หรือไปเล่นเกมอื่นได้เลยสบาย ไม่ทำให้เครื่องร้อนด้วยครับ ซึ่งเนี่ยผมแนะนำเลย เพราะว่าไม่อยากให้แบบเพื่อนๆแบบโทรศัพท์เสีย ต้องมานั่งเปลี่ยนแบตเครื่องร้อนเครื่องระเบิด ซึ่งแบบมันก็ไม่ปลอดภัยกับเราเนาะ แค่แบบเดือนละประมาณตีเฉลี่ยไปสามร้อยกว่าบาทอะ ผมมองว่ามันคุ้มนะ เนี่ยก็จะประมาณเนี้ยนะครับ ที่ผมจะมาแนะ มาแนะนำว่ามัน มันดียังไงนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ก็แนะนำครับ จะได้ไม่ต้องแบบเกิดอุบัติเหตุเนาะ อย่างที่แบบออกข่าวแบบโทรศัพท์ระเบิดตู้มอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบเราเล่นเกมอะเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละครับผม ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ก็มาแนะนำประมาณนี้ครับผม